ก่อนที่เราจะแล้งนั่นเอง เตรียมอริยทรัพย์ก่อนที่เราจะไปภพใหม่ชาติใหม่นั่นเอง ถ้าเราไม่ เตรียมตัวให้พร้อมยอมรับความเป็นจริงให้ได้ เราก็จะไม่ขวนขวายในการสร้างคุณงามความดีคนที่จะมาห้ามเราสวดมนต์ก็ห้ามไม่ได้นั่นเอง เพราะเราชอบสวดมนต์อยู่แล้ว สวดพุทธมนต์เนี่ยเป็นเครื่องอยู่ ของเราจะห้ามให้เราไม่พิจารณากายสังขารก็ไม่ได้ เพราะเราต้องพิจารณาทุกวัน พิจารณาผมขนเล็บฟันหนัง พิจารณาร่างกายให้เป็นอสุภะ ให้อปสุพังนั่นเองเป็นของน่าเบื่อ น่าหน่าย น่าคลายกำหนัดไม่ควรยึดมั่นถือมั่น เพราะคนเราเห็นโทษแห่งกายสังขาร เห็นโทษกับการมีครอบครัวมันเห็นไม่เหมือนกัน บางคนเห็นตั้งแต่เป็นเด็ก บางคนเห็นแต่กลางคน บางคนเห็นแต่ปัจฉิมวัยนั่นเอง เห็นในสามวัยนี่แหละ วัยต้น วัยกลาง ปัจฉิมวัย แต่เราเห็นความทุกข์ในฆราวาสตั้งแต่สมัยเป็นเด็กนั่นเอง